อ่ะครับ
สายอะไรอยู่แหละ
สายนาฬิกา
อีหอยหลอดเลย นาฬิกาที่ห้างไม่หลุดเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโหลดแอปพลิเคชันที่ใช้งานกับ นาฬิกาตัวนี้นะครับผม
พี่เดียพี่ยังไม่กล้าตอบเลยเดี๋ยวนะ
T12 นะครับ ผมจะมาดูที่วันนี้เป็น Android
นาฬิกา
iOS เนาะไม่ใช่ Android มาดูกันนะครับผมว่า จะโหลดโปรแกรมชื่ออะไร
นี่ดูหรูเลยอะ
โปรแกรมชื่อ SeTracker
สายอะไร มองไม่เห็น
เนี่ยถ้าใส่ไว้อย่างเงี้ยแม่งดูหรูไปเลยอ่ะ
นี่นะครับผม
สวย
SeTracker2 นะครับ
เออว่า เชี่ยแม่งอันนี้แม่งโดนอ่ะ
ตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้าใคร ไม่เคยโหลดเลยนะครับผม
มา
แล้วก็
เป็นหมดออกอีกแล้ว
หนู ไม่พี่หอยก็ได้
มาพี่หอหนูห่อให้เดี๋ยวหนูขอเคลียร์นี้ก่อน
สักครู่นะครับ เดี๋ยวนี้สอนเริ่มตั้งแต่การสมัครเลยนะ
แล้วสีกรอบเป็นสีขาวแบบเนี้ยเนาะ
ไม่เป็นไร ม
เออีเล็กลงมาหน่อย
พี่เดียไม่เป็นไรมีแอดมินคนนี้ก็อยู่ละ
แอดมินเจนนี่เหรอ
พี่อาบน้ำ พี่อาบน้ำก่อนนะ
จ้าเอาเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
บอกเจนนี่อย่าไปดูยอดต่อวันให้ดูยอดต่อเดือน
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่
ถาม
ถ้าทำ
ดีว่ะ
แล้วไม่ต้องเกี่ยงเงินหรอก
มาดูนะครับว่าโลโก้มันจะเป็นยังไงนะ
ดูน้อยก็ดูเยอะก็ได้เยอะ
ออกมาแล้วโลโก้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมนี่นะ
ถ้าเป็นค่าบันได
เฮ้ยเดียนี่
เข้าไปเลยสอนตั้งแต่สมัครเลยนะ
งานไม่ได้ยากเย็นอะไรไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวแต่ว่า
โอเค allow โอเค allow อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูซิ
โอ้ย
เฮ้ย
ใส่อีเมลที่เราต้องการสมัครนะครับ
อะไรของพี่แจ
ชอบอ่ะ
ผม
ชอบอะไรของแกวะเนี่ยงง
พี่ลองใส่แจ่มดิ
เดี๋ยวถ่ายนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวลืม
เข้าฝ่ายเทคนิคแล้ว เนี่ยดูในคอมมันมั่วนะ
อะไรวะ
password นะครับ ตั้งได้เลยนะครับผม
หาโคตรยากเลยในคอม
กดเลย register ตรงนี้ มาแล้ว นะครับ ใส่นะครับผมตัวอักษรตามตรงนี้เลยนะ ตามรูปภาพเลยนะครับ
อ่า
ตัวใหญ่ก็ต้องใส่ตัวใหญ่นะครับผม password
อ๋อพี่เดียบอก พี่เดียคือของมาพรุ่งนี้หมดเนาะ ใช่ปะ
เสร็จแล้วกดนี้นะครับผมอย่าลืมคลิกตรงนี้นะครับ
ใช่
เลือกนะครับ
ไม่
I have read นะครับ
ตอนวันเนี้ยถ้าเกิดว่ามีการขายลูกค้าจะ
register
อืม
อ้าวทำไมผมทำผิด
ก็บอกลูกค้าไปว่าส่งพรุ่งนี้ไปเลยแล้วกัน
เฉพาะฟ้ากับแดง
อืมนั่นแหละ
แต่พี่ก็จะปิดรอบแล้วล่ะวายจะ4 โมงแล้ว
ไปทำต่อ
อืม
อ๋อตัวเลข
มันชอบกดดันพี่
alphabet number อ๋อต้องใส่ตัวอักษรด้วยนะครับผม
วันนั้นไปจังหวัด มาเลยอยู่ที่นี่เลยมันลงรถลงมาเลยค่ะ
มันบอกแล้ว register โอเคนี้
ของที่เอาไว้ข้างในหมดแล้วใช่ป่ะ
ทำอะไรนะครับผมพอกรอกเสร็จเนาะเขาบอกเลยครับว่าให้เพิ่มอุปกรณ์เรามาดูกันอุปกรณ์นะครับหน้าตาแบบนี้นะ โอเคมาดูที่นาฬิกาเรานะครับ
พี่มันเป็นผ้า cotton เนาะ cotton 100%เนาะ
อุปกรณ์นะครับผมเพิ่มตรงไหนเราเลื่อนดูเลยครับ เลื่อนขึ้นนะครับมาหาเมนูที่ชื่อ QR code นะครับผมสีเหลืองๆนะครับอันนี้นะครับ เข้ามาดูที่ โหลดโค้ดลงทะเบียนนะครับผมหลังจากนั้นนำโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นไหมครับแอปพลิเคชันตรงนี้นะ
เด็กพี่ก็ไม่ต้องใส่ได้พี่แจ๊ค ถ้าวันหนึ่งพี่แจ๊คไปพี่แจ๊คอย่าลืมเดียนะ
นี่เห็นไหมมีนี้สแกนบาร์โค้ด นะครับ
อย่าลืมได้ไง
มันจะถามขออนุญาตเราก็เอามาใส่สแกนเข้าไป
แหวน
นี่ครับผมมันจะเป็นแบบนี้เลยนะแล้วเราก็ใส่ nickname เข้าไปนะครับอันนี้ผมใส่ชื่อลูกผม
ปรับไม่เป็นอีกแล้วบุ๋ม
I'm Daddy มันจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นใครนะครับผม
ใจเย็นใจเย็นๆ ทำไม่เป็น
ไม่เปลี่ยนตัวหนังสือ
I'm Daddy โอเค
ก็นี่ไงกดฟอนต์เลย
เป็นพ่อเรียบร้อยครับ
นั่นแหละ
มันก็จะล็อกอินให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมครับหน้าตาเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนดูชื่อนะเห็นไหม ทีเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับในตัวนี้นะครับผม แล้วจากข้างล่างเนาะ delete delete คืออะไร <laughs> เลิกใช้งานครับคือจะไม่เอาโทรศัพท์กับนาฬิกาจับคู่กันนะครับสามารถสั่ง restart ได้นะครับผมจากตัวโทรศัพท์นะครับ หรือว่า restore การตั้งค่าคือย้อนกลับค่าเดิมจากโรงงานได้สั่งปิดนาฬิกาได้นะครับเซต Wi-Fi ให้นาฬิกาได้Wi-Fi ตัวนี้ นาฬิกาตัวนี้มี Wi-Fi นะครับสำหรับใครที่อยู่บ้าน เนาะ ไม่ต้องใช้เน็ตในมือถือนะครับบอกได้นะครับผมตัวนี้ นะ กดกลับออกมานะครับ นี่นะครับการตั้ง Wi-Fi ทำได้2ที่นะครับ มือถือก็ได้หรือ ที่นาฬิกาก็ได้นะครับผม
คนที่มีเอาสี สี
เราเดินในมือถือก่อนเนาะเดี๋ยวผมลองเซต
ฟ้าพี่แจ๊คไปแล้วใช่ป่ะ
Wi-Fi ให้ดูก่อนนะครับผม มันก็จะหา Wi-Fi ใกล้ๆนะเห็นไหมบอกเสร็จเลย Wi-Fi
ได้ไหม
อะไรเอ่ยเรามาเซตกันใหม่ นะครับ
เออมีห่อแล้วใช่ป่ะ อันนี้มีห่อไว้แล้วใช่ป่ะ
อันนี้ ยังหา Wi-Fi ผมไม่เจอไหนดูซิ
ห่อ bubble เหรอ เอา
นี่ผมเจอแล้ว Wi-Fi ของผมเนาะ
ไม่ได้
จะเข้ามาเลย ให้ใส่ password เลยนะครับผมของที่บ้านนะ
สามชิ้นใส่ ไอ้กล่องอะไร
สามชิ้นเหรอ บุ๋มลองกล่องไซส์ 2B ไปก็ได้บุ๋ม
อันนี้ให้ใส่ชื่อนะครับผม พอดีผมอยู่ที่ร้านนะโอเค บันทึกไว้นะครับ
อยากได้ตัวหนังสือเรียบๆบ้าง
บุ๋ม ลองเอาไซส์ B ไปห่อด้วยพี่ว่า
หนังสือเรียบ
กานะ อันนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปคิดถึงตัวหนังสือเอาก่อนว่าอันนี้เอาอะไร
อันนี้
นะ
กันได้ตัวนี้เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่
แจ่มเชียเดียมี meaning ด้วย
เอาไว้รับ
แจกแต่งใหม่ก็ได้
message อย่างเช่นเราเอาเบอร์ไปทำอะไรเงี้ยครับ
อ่าน แจ่มก็ได้
มันจะมีข้อความเข้ามาอันนี้ผมเคยลอง
จะดู
login กับ Line
มันเป็น meaning มันเป็น
สองอัน
นะครับว่าเนี่ย
ควบคู่กันไปไง
device ตัวเนี้ยนาฬิกาเราเนี่ย
เปรียบเทียบไง
<laughs> มันลง LINE ได้เพราะนั้นมันจะต้องใช้ message ในการยืนยันตัวตนเนาะ
โอ้ต้องทำอะไร วะพี่
อันนี้เคยใช้แล้ว
ไม่พี่จะดูก่อนว่าอะไรสวย
อ๋อ
อันนี้ตั้งได้ sleep mode นะครับตอน night กลาง
เนี่ยตัวหนังสือมีแค่นี้เองอ่ะบุ๋ม
ก็โหลดสิ
คืนนะครับผม
ฮะ
เปิดได้จะมีเวลาอยู่เห็นไหมครับ 6 โมงถึง
มันไม่ได้มีแค่นี้กดนี่ไงเห็นไหม
4 ทุ่ม นะครับผม
ขึ้นเต็มเลยพี่ไปฟอนต์ไหนเนี่ย
อ๋อต้องกดตัวโน้น
เออเห็นไหมน่ะ
เออ
สักครู่นะครับระบบกำลังอัปเดตนะครับผม
ใจเย็นๆพี่เขายังทำไม่เป็นพี่เขายังใหม่อยู่
พี่เดียวว่ามึงคิดถึงตอนที่มึงเป็นบ้างกูไหมวะ
นี่มัน iPhone ก็มีหน้าฟอนต์ให้นี่ Oppo ไม่มี
เอาตรงๆนะพี่ ลงทุนซื้ออีกเครื่องหนึ่งเลยถ้าเกิดไม่ซื้อเองนะพี่ก็บอกพี่ใหม่อ่ะ
เนี่ยครับ เซต เวลาตรงนี้ครับผม
พี่ใหม่ซื้ออัปเกรดเป็น iPhone 12แล้ว
เมืองไทยนะครับ
เอาเครื่องนั้นที่พี่ใช้
7 พัทนะครับผม
นางก็อยากได้อยู่
นะบวก 7นะโอ
เออ
เห็นคุณแพรไปซื้อมา
เค อันนี้บอก device offline แสดงว่าตอนนี้ยังเชื่อมกับ
คุณแพรนี่เจ้าแม่ iPhone มากเลยอะ
ตัวนี้ไม่ได้เนาะ
ซื้อแม่งแทบจะทุกรุ่น
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับผมเอ๊ะมันเชื่อม
พี่ก็ไปซื้อต่อแกเครื่องนี้ตั้ง
Wi-Fi ได้ยังเอ่ย
4,000 เครื่องที่แกใช้อยู่อ่ะ
เชื่อมต่อแล้วเห็นไหมครับมันเชื่อมต่อแล้วนะครับผม นะโอเค แต่ทำไมเครื่องผมมันต่อกันไม่ได้เนี่ยดูซิ อ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ success แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาษา เลือกได้นะครับตรงนี้จะเป็นภาษาอะไรอ่ะภาษาไทยเข้าใจง่ายอ่ะ โอเคเรียบร้อย ภาษานี้คือในเครื่องนะครับ ตัวนี้เราทำเนี่ยครับจะเป็นของในเครื่องทั้งหมดนะครับผม
บุ๋ม อย่างคนที่เขาสั่งม่วงเขียวฟ้าม่วงเขียวแดงอะไร
อันนี้ตั้งเวลาเขาเรียกว่าอะไรเปิดปิดนะครับผม
พี่ส่งสีที่มีไปให้เขาอยู่ก่อนดีหรือว่ารอส่งไปพร้อมกันดี
นะครับ
เอา
ตัวนี้ก็เปิดให้โทรได้ไหมให้เขาเรียกว่าเปิด
ไม่เจอละ
GPS ไหมเปิดนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับเพราะเราอยากรู้นะครับสมุดโทรศัพท์อ่ะนี่ครับ โทรศัพท์ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากนี่การ add เราก็สามารถ add เข้าไปได้ว่ามีใครบ้างนะครับผมตรงนี้นะ ไฟล์ device นี่สำคัญเลยเป็นตัวที่เอาไว้หาว่า
ได้ละ เขาเอากระบอกเอากระเป๋าวะเนี่ย
อยู่ไหน
อืม
พี่แจ็คจ๋า
อ่ะนี่เห็นไหมดูสิ
โทรศัพท์แป๊บนึง
เกิดอะไรขึ้นเวลาเรากด ฉันมาที่นี่ของแปลได้ดีมากเลยนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าโอเคตอนนี้คุณถูกหาแล้วนะ อันนี้ทำให้คนใส่นาฬิการู้ตัวนะ ตัวนี้ set local base ตัวนี้ครับผมเป็นการหาแบบ LBS นะครับ SMS alarm ตั้งไว้เมื่ออะไร เมื่อนาฬิกาแบตใกล้หมด หรือว่ามีการเรียก SOS เข้ามานะครับ ในฟังก์ชันของนาฬิกาสามารถทำได้นะครับผม
ตะกี้ นี่
อันนี้
แอปอะไรไอ้
โหมดห้ามรบกวนห้ามรบกวนครับผม
ไลน์คาเมล่าอะไรเนี่ย
ไลน์เขาเนี่ย
สามารถตั้งได้นะครับว่าเวลาเท่าไหร่บ้างนะครับ เรามาดู Family Member นะครับ
แจ๊
อืม
แจ่ม
อันนี้คือตัวเราเองนะ สมมติเรามีหลาย ๆ เครื่องเนาะ
อยาก
หลาย ๆ คนใช้
ยังหา
แต่ว่าแบรนด์เนี้ยมันจะติดตลาดโลก
นะครับผม
ยังหาตัวนั้นอยู่ไม่ได้
Sound Guardian
หรือเอาอะไร just me ไหมพี่
อันนี้ผมขออนุญาตผมไม่แน่ใจนะตรงนี้
จัสมินมันไอ้นี่
นะครับ
มันไม่เข้าถึงคนไทย
Location Update อันนี้มันก็จะบอกเลยว่า อัปเดตตรงไหนบ้างเนาะ เป็นแบบไหนทุก 10 นาที ตอนนี้อยู่ใน sleep อยู่นะครับ คือเราไม่ให้จับนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยทุกชั่วโมงทุก 10 นาที อันนี้ตั้งได้นะ ดู tracking นะครับผมตัวนี้นะ ดูว่าลูกเราไปไหนบ้างนะครับ SOS number ใส่ได้นะครับผมใส่ไว้แล้วนะครับผม วิดีโอคอลอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ <laughs> ทุกคนอยากทราบมากนะครับว่า เอ๊ะมันเรียกกันยังไงเนาะ สักครู่นะครับ
หมดมาตัวยิง
ผมเคยใช้แล้วใช้ได้นะครับผมตัวนี้ นะ มันจะเรียกจากโทรศัพท์นะครับผม
ใส่
แต่เขามีไลน์ไว้เพื่ออะไรดูทางนี้นะครับ เอาไว้คุยไลน์กันก็ได้นะครับ อันนี้ อ่ะมาแล้วนะครับ มาดูนี่นะครับ วิดีโอคอล เรียกเลยครับผม
เฮ้ยเหลือแค่นี้เองเหรอ
เอ๊ะมันเห็นหน้าเราหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับ เห็นไหมครับอ่ะดูจากนาฬิกานะ รับได้นะครับผมอ่ะรับเลย รับแล้ว เห็นหน้าผมไหม โอเค มาดูกัน เห็นไหมเอ่ย นี่นะ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เราเห็นตัวเรานะ อันนี้เห็นไหม ในนาฬิกา
ได้ได้
นี่ดูอันนี้ดูภาพจากนาฬิกา นี่นะครับผม ไม่ขี้เหร่นะ ภาพจากนาฬิกานะ ชัดอยู่นะครับ เห็นไหม แล้วเรามาดูภาพ ที่นาฬิกาบ้าง เห็นไหมครับผม ไม่ขี้เหร่นะ ดูได้นะ โอเค
เรื่องนี้ที่บอกว่าซื้อมาให้เลยอ่ะ
นี่แหละครับวิดีโอคอลที่ทุกคน ถามหากันตัวนี้เนาะ
โอ้โหพรุ่งนี้อะไรล่ะหมดแล้วเนี่ย
โอเค
เออ
Timetable ตัวนี้สามารถตั้งเวลาทำเป็น schedule ได้นะครับผม หรือ Remote Camera ตัวนี้
บาสเอามาให้พี่หน่อยไม่ได้เหรอ
ยัง ไม่มีอะไรกดเช็คเลยครับ
เอาวินมาก็ได้ให้วินมาเลยเดี๋ยวพี่จ่ายเอง60 บาทก็ได้ เออ
ดูมันก็จะแอบถ่ายเรานะอันนี้
ถ้าพี่จะใช้อ่ะพี่จะเอาอ่ะ
เห็นไหมบอกว่าอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ดูสินี่เห็นไหมเห็นหน้าผมไหมนี่ผมจ้องมา โอเคนะระดับนี้ชัดอยู่นะเห็นไหมครับ หลังจากนั้น reward เราสามารถให้รางวัลได้ถ้าเด็กทำคะแนนดีนะครับผมทำดีนะ
ก็วันนั้นยังเอามาให้เลย
ตั้งปลุกทำได้นะครับผม
เยอะมากเลยนะ
message ตัวนี้ เป็นข้อความนะครับปกติ
ก็มันขึ้นไป
สุขภาพเราสามารถตั้งได้ว่า เดินยังไงวิ่งหรือระยะทางอะไรยังไงจับจากนาฬิกาได้นะตรงนี้
อาทิตย์
แล้วตรงนี้ดูนะครับผม
ของอาทิตย์ไม่ใส่สีไปได้พี่ก็รับกลับ
ฟังก์ชันนี้สามารถหาได้เลยนะครับ
เพราะอันติมันอยู่แล้ว
เห็นไหมเอ่ย
วันนั้นไอเดวิดมันดู
หาได้เลยว่าเราอยู่บริเวณไหน
บอกว่าไปให้ที่เครื่องแล้วค่ะเวลาลอกก็หน้าออกระวังนิดนึงนะคะ
เนาะ ตรงนี้ เห็นสังเกตไหมมีฟังก์ชันให้ปรับนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผม
อ๋อไอเดวิดมันมาดูให้มันจะพูดว่า
เห็นไหมนี่ นี่เนี่ยปัจจุบันตำแหน่งปัจจุบันนะเราอยู่ตรงนี้ เห็นไหม โทรศัพท์อยู่ตรงไหนเอ่ยดูซิ ก็จะเลื่อนไปนะครับผมจริงๆผมอยู่ตรงนี้สีม่วงนี่ นะครับ
ปีมันหนึ่งมันจะต้องใช้สักกี่อันว่านาฬิกาพังแล้วฟิล์มยังไม่ นั่นเลยมั้ง
ติดตามได้หาได้
โทรศัพท์
หรือจะโทรหากันก็ได้นะครับผมนี่ผมเซตไว้แล้วนะ โอเคเบอร์นี้เรามาลองดูกัน นะครับ มาและเสียงเห็นไหมครับมีสายเรียกเข้าเห็นไหมครับ รับได้นะครับอันนี้ฟังชัดนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับผม อันนี้อาจจะใกล้กันนะครับ เราดูอันนี้ครบแล้วเนาะการใช้งาน นะปกตินี่คือเชื่อมได้แล้วส่วนไลน์นะครับถ้าดูในนี้ในโทร ในมือถือนะ มันจะไม่ซิงก์กันนะครับตัวนี้เป็นไลน์ของตัวนาฬิกาเลยครับซึ่งจะต้องลงทะเบียนในนี้ นะครับผม
ไม่
แชท
เอาไปพี่แจ๊ค
มันสามารถแชทกันได้นะครับอันนี้
เอาตามเดียว เนี่ย
นะกดอัด
เป็นคนที่เลือกอะไรยากมากเลยอ่ะ
พูดเสียงฟังได้หมดนะครับลองดูนะครับผม
ชื่อก็ยังคิดไม่ออกพอจะเอาชื่อให้ได้ก็โลโก้ก็ต้องมาโอ๊ย
โอเควันนี้ก็ขอลากันแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ
พี่นี่